อันนี้ก็คือชุดใบเดิมเนี่ยโดนพวกหนอนแมลงไปแต่ชุดใหม่เนี่ยครับโอ้โห
ค่ะ สมาชิกมาสมาชิกมา
<laughs> เนี่ยได้มาช่อหนึ่งแล้วได้มาชุดหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ เนี่ย
แต่ว่ามันจะเขาเรียกว่ามันจะมีเขี้ยวงูฝักดาบตอนนี้กำลังเพสลัดกาชสีเนี่ยครับ
อ่า อ่าเนี่ย
แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะแก่ไปเอง
จะเขียวค่ะจะเขียว
ก็ชุดใบได้ครับก็ถือว่าพอได้ไม่เล็กเกิน
เนี่ยอาจารย์มันสวยมันสวยแทบทุกต้นแล้วนะเนี่ยเพราะว่าวันนั้นเจ๊เค้กมากับน้องเอกันกับน้องนัทเนี่ยที่ว่ามาดูมัน
เดี๋ยวดูโดยรวมๆก่อน เนี่ยแต่มาปลูก
เริ่มกิน
ปีนี้ฝนหนักจริง <laughs> คือถ้าฝนเบากว่านี้มันจะโตเร็ว
โอ้โห ค่ะ
คือทุเรียนเนี่ยโตดีหน้าร้อนหน้าหนาวเพราะมันจะคุมน้ำได้ <laughs> เนี่ยถ้าแฉะมากๆเนี่ยไม่ใช่ว่ากินทางดินได้นะครับแฉะมากๆเนี่ยก็จะกินทางดินไม่ค่อยดี
แต่ของเรานี่สึกมันก็ซึมไปหมดเลยเนาะ
เออ ครับ
มันไม่ได้น้ำไม่ขัง
แล้วก็ ถ้าฝนหนักๆเนี่ยจริงๆต้องคอยเขาเรียกว่าต้องคอยแบบว่างตอนไหนต้องคอยเสริมพวกยาแมลงกับฮอร์โมน เพราะว่า
แล้ว
เขียวตัวเขียวค่ะอาทิตย์หนึ่งฉีด
ไอยาแมลงนี่ก็ฉีดทุกอาทิตย์นะคะ
อ๋อได้ทุกอาทิตย์เนาะอา
เอาดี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 
ก็ฉีดอาทิตย์ละครั้ง
เนี่ยเพราะว่าชุดใหม่
แล้วตัวสีเขียวนะคะตัวสีเขียวไอ้โกดบอลอะไรเนี่ย
ก็ฉีด
ฉีดพร้อมกันไหมครับอา
จะฉีดพร้อมกันเพราะว่า
แล้วใส่เท่าไหร่ครั้งอะ
ไอ้นี่ตัวเจ๊บิวเขาเขียนไว้นะ
อาตามอัตราส่วนที่เขียนไว้
เพราะว่าไม่ได้ แต่เขาเจ๊บิวเขาเขียนไว้ให้
อืม
เพราะว่า
เดี๋ยวลองดูหลายๆต้น
อีกคนนึงมาฉีดเขามาฉีดแต่เช้าไงไม่
<chuckles>
อ๋อ
โดนแดด
อ๋อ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 ดีมากดีมากเลย
อาดีครับดี
คนใหม่คนนี้สั่งได้
อ๋อ
บอกว่ามากินมาเช้าหน่อยอะไรเงี้ยโอเค
อ้อโอเค
สวยมากจัง
เนี่ยชุดใหม่ได้แล้วชุดใหม่ได้แล้ว
เออเนี่ยดีขึ้นแหละเดี๋ยวอีกสักไม่เกิน2 เดือนมันจะพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้แทงเยอะครับแทงเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูเลยเออแมลงอยู่แมลงอยู่ ชุดเก่ามันโดนกัดปกติครับเพราะว่าดูจากสีใบเนาะ
เห็นนะ
ไม่ถึงอยู่หมายถึงอะไรแมลงอยู่
แต่อันนี้ อยู่หมายถึงอยู่หมายถึงว่าเอาอยู่เอาอยู่
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือเอาอยู่เอาอยู่สวยค่ะ
เอาอยู่อ๋อตกใจด้วยว่าแมลงยังอยู่
ไม่ค่ะ
<laughs>
คือชุดใหม่น้ำแมลงมันไม่กัดคือเอาอยู่อาจารย์
ยัง สับยังไม่ค่อยเข้าใจอ๋ออยู่อยู่
ก็บอกเอาอยู่ค่ะ
เอาอยู่เอาอยู่
เดี๋ยวดูต้นด้ามไม้ฝาดนู่นถ้าน้องเอมาเห็นก็คงจะนั่นแหละเขาถ่ายรูปเอาไว้ตรงด้ามไม้ฝาดกับน้องบิวเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้อยู่นะ
อ๋อเนี่ยชุดนี้ใช้ได้ครับมีเนี่ยเริ่มสัญญาณแตกมาเยอะแล้ว
อ่าฮะ
ถือว่าโอเคนะ
โอเค
โอเค
มาดีโอเคเลย
ยังห่วงอยู่ลึกๆนะเพราะว่ากลัวเรื่องฝนเพราะว่าตอนนี้ฝนมันหนักมาก
ตอนแรกมาดูนี่โอ้โหดูไม่จืดเลยแบบ <laughs> เหมือนที่ซื้อมาที่
ครับ
เออ
นั้นไม่กี่ต้นแต่